ของก็เยอะอยู่นะตลาดนั้น
ของเยอะอยู่
เออ
ไม่ใหญ่ค่ะ
ไหน
นี่กีตาทมโอ้มันทม
ไม่ใหญ่หรอก
ไม่ใหญ่เอาตัวนี้เอาสีนี้ตัวหนึ่งและสีนี้ล่ะ
มันเอว มันเก่าแล้วไง
อืมเอามาสวยเออมันเจ้าเมนพอลิเต้ เออเอาแต่สีแก้ให้แต่ยายซักยาก
เออเอาที่สีที่มันไม่ค่อยเห็นชัดนะลูก
สีเนี่ยมันเลอะบ่อยลูกมันเลอะ
อืม
เนี่ยเอาสีพวกอย่างนั้นบ้างเถอะเนี่ยไอ้นี่เราชอบเอา
แปลว่ามันชอบสีสด
เออแน่ไอ้นั่น
หนึ่งหนึ่งร้อย โอ้ อันนี้กำเท่าไหร่จ๊ะ
กำละสิบบาทจ้า
มันไปจิ้มกับอะไรวะไม่มีใครตำน้ำพริกให้
คุณแม่สองอย่างนะคะยี่สิบบาทจ้า
อะไร
ผักบุ้งกำละสิบบาทเลยค่ะ
เดี๋ยวถามสิ
คนเพื่อนหกสิบกรัมไล
กะทิยายแล้วลูก ยายเหรอ
ไม่รู้ ลงกับยาย
อ้าวก็เดินมาสองคนไอ้จะไม่รู้ยังไง
ลงทางกับยายเพิ่งไปซื้ออันนี้มาเมื่อกี้
นี่ เขาลงทางกันยังไง
หา นู่นไงเอาไม่ใช่
ไหน
คน
อ้าว เดินกันยังไงไม่เห็นกัน ฮะ เดินกันยังไงไม่เห็น ไม่จะถามยายว่าแล้วตาทวดจะกินอะไรได้ ตาทวดเราจะไปหาซื้ออะไรให้ตาทวดกินกัน โอ้ดูปลาดุกเยอะแยะเลยนี่ ปลาดุก อยากกินน้ำพริกอ่ะ โอ้ปลาดุกย่าง อยากกินไหมนี่ปลาดุกย่าง เอาไก่ไหม เอาไก่ไหม
ไม่ร้านเจ้าหนู
เอาอย่าพูดเสียงดังเขาหายยังไง อย่าพูดเสียงดังลูกเดี๋ยวเขาได้ยิน เราต้องไปห่างๆร้านเขาก่อนไหม เราจะ
ร้านไม่เป็นไรหรอกเขาก็กินอยู่แล้ว
ไหนนั่นเลยเราพูดอย่าพูดเสียงดังให้เจ้าของเขาได้ยิน อันนี้เอาไหม เอาไหม
ไม้ละห้าบาทลูกเป็นไฟมียี่สิบสามสิบอันนี้สามสิบ
อันนี้อันนี้คืออะไรคะ
ไม้ละห้าไก่ป๊อปค่ะ
ไม้เท่าไหร่นะ
ไม้ละห้าบาท
อันนี้คือสะเดย
อันนั้นปูอาด
อันนี้มาเชอล่ะ
ห้าบาทเหมือนกัน ไข่จานนะพี่เขย่าไหมลูก
ปูอัด
เอาผงอะไรคะ เขาไม่ส่ง อันไหนดีคะแขกลูกคะ หนูเอาซอสอะไรลูกอันนี้
ที่เปิดกระเป๋าให้ยายลูก กะทิเปิดกระเป๋าให้ยาย เอาตังออกมาร้อยหนึ่ง เอานู่นเอาฝั่งนู้นเอาแบงค์เก่านู่นฝั่งนู้นลูกฝั่งนู้น
หนูเขย่าไหมลูกอันเนี้ยไออันนี้ใส่ซอสอะไรลูก
นี่นี่เออเออนั่นแหละเออเออเอามาแบงค์ร้อยแบงค์นี่นี่เลยนี่แบงค์ร้อยนี่เออ เออเอาออกมาแล้วปิดกระเป๋าให้ยายด้วย
นี่ใส่ซอสอะไรครับ
ไม่ใส่จ้ะ อืม อืม
หนูเอาซอสอะไรลูก ฮะเอาซอสอะไรคะ ทั้งสองเลยเนาะ
เออนี่ไม่ใส่
อันนี้ใส่ไหม
อันนี้ไม่ใส่ไม่ใส่
ของของพี่ไม่ใส่จ้ะ
ใส่ซอสไหม
ไม่ไม่จ้ะ
ห้าสิบบาทนะ
เอามา ยาย
วางดาพงเลยบัง
ไป
ที่ตักซีเลยนะ
ไปหายายเองจะอยู่ไหนวะ
มากับนายอยู่ในลงไป
ยายกินก่อนมันอร่อยไหม
นู่นไง
อืม อันนี้ลูกชิ้นอะไรคะ
หมูค่ะ
อ๋อหมูเนื้อ อ่ะตาทั่วชอบกินแต่เนื้อ สลัดชุดเท่าไหร่นะ
อย่างน้อยก็ยี่สิบสามสิบบาท
แค่นี้ไหม ไปให้กันลูก
อะไรดีครับ
อันนี้จ้ะ สองกรัม
อย่างเดียวนะคะ ยี่สิบบาทจ้า
หากินยากแล้วเดี๋ยวนี้
สามสิบบาทนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ ไหนต้มเนื้อตรงไหน นี่เหรอ
ไอ้นมเปรี้ยวยาคูมีไลท์อะไรเนี่ยแล้วก็โทรมาจ้าก้อยต้มค่ะพี่จ๋า
เอาต้มต้มเนื้อถุงหนึ่งจ้ะ
ห้าสิบหกสิบสาม
หกสิบค่ะ
มาเป็นยังรถเจ้าเติมน้องให้เด็ก จะลงเตี้ยแม่ลงมาตึกเนาะ โอ้มือจะยุ่งโอ้ยุ่ง
อร่อยไหม อืม อ่า <laughs> อร่อยใช่ไหมคะ
เออเด็กรถจอดเลยก็ละตื่นเลยเว้ยขอบสิบนะพี่เนาะ
จ้ะ มีผ้าคีริ้วไหมคะ
วันนี้ไม่มีค่ะพี่ตอนเช้าขายหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เย็นหนูก็ได้แต่เนื้อมาอย่างเงี้ยจ้ะ
อ๋อ นี่เต็มแปะ
อย่างเนื้อ
ขายแต่เช้าเหรอคะ ที่จกตังค์ให้ยายหน่อยลูก
อะไรนางอื่นเนี่ย
เปิดกระเป๋า
มัน ก็เมื่อเช้าลงเมื่อเช้าหมดแล้ว มันทำไม่ทันยาย
ไหนไหนเปิด เอาแบงค์ร้อยฝั่งนู้นนะลูกที่แบงค์เก่านี่เนี่ยเออเออนั่นแหละเอามาร้อยเดียว
ไม่ใช่ว่าเอามาแล้วหนูจะหนูจะเลยได้ไม่ได้นะต้องทำความสะอาด
อ่ะมาปิดคืนปิดคืนก่อน
อ๋อใบนางนะเออ ตรงลงวันอาทิตย์ที่นี่เขาไม่ค่อยกินกันของวันอาทิตย์เขาชอบ
อ่ะ
ที่นี่เขาชอบแต่เนื้อสดไม่ค่อยอะไรนะหกสิบจ้าพี่อันเท่าไหร่จ้าเลือกเลยจ้า
จ่ายตังค์ลูก
หรือมีหลัก สี่สิบจ้าขอบคุณนะคะ
อ่ะขอบคุณไป กะทิเอาอะไรอีกไหม อ่ะ อ่ะเดินไปก่อนลูกจะเอาอะไรไป กะทิเอายำไหม
ฮะ
กินยำไหม กินไหม
ค่ะ
ถ้ากินก็กินถ้าไม่กินก็ไม่เอาไม่เอาเอาไหม เออไป
ไป
ไปเออทำไม
ไม่ซูชิซูชิ
อ่ะไปไปไป อืม
มีไตรเนาะ งอที่ลูกก็มีไหน
นะ
มันชอบ
ไหนซูชิอยู่ตรงไหน อ่า อ่าอ่าไปไปเอาอะไร
ต้องเลือกก่อน
อ่ะอ่ะปองเรื่อง
เอาใหญ่หรือดี
ก็แล้วหนูจะกินเท่าไหร่เอาไปเผื่อโตโต้ก็ได้เผื่อมันเขาจะมา มาไม่ตอนเย็นโตโต้น่ะ
เขาจะมาเขามาเขามาสายกว่า
มาไหม ก็เอา ถ้าไม่เอาเยอะก็เอากล่องน้อยถ้าเอาเยอะก็เอากล่องใหญ่ พอเดี๋ยวกินไม่หมดนะพอกินเด้ออย่าเอาจนกินไม่หมดนะ
หนู หนูเคยกินอยู่แล้วค่ะ
อืม
อ่า
เอาสาลายให้ยายสักสองคำด้วยลูกนั่น
แล้วอะไรอ๋อ
เขียวๆนั่นน่ะอ่า
สองอันเนาะ
จ้ะ
ห้าสิบจ้า
ให้ให้เขานับก่อนลูก
มีคนละครึ่งด้วย
ไม่ใช่คนละครึ่ง
อะไรคืออะไร
เอาชิ้นหนึ่ง
แต่ที่หนึ่ง
เอาเอาสาหร่ายก็ได้อ่านั่นน่ะ จ้ะ
อืมสาระสามกินเลยเนาะ
ใช่จ้ะเอาตังค์ให้เขาลูก เท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาท
อ่ะอันนี้ อืม อืม แค่นี้เหรอ แบบนี้ใช่ไหมยายเอ็นชอบกินอ่ะ
ใช่ไม้ละสิบบาท
ใช่ไหม ไม้ไม้เท่าไหร่คะ
ไม้ละสิบบาท
ยายเอ็นชอบกินแบบไหนลูก แบบนี้นะ
ยายอีนไม่ชอบหนวดเลยชอบอย่างนี้
ไอ้ตรงนั้นเหรออ่ะถือสิยายจะเลือก
ห้าสิบครับ กำลังจะถามอยู่เน็ตมีแค่นั้น เดี๋ยวไปแชร์ให้
เข้ากันหมดใช่ไหมคะ อุ่นให้อีกใช่ไหมคะนี่ อ่ะอุ่นให้พี่อีกจ้ะ
ไหมเหรอ จะไว้ให้พูดบ่ โอเคจ้า ครับผมครับ
ยายอินไม่ชอบกินหนวดเหรอ ยายอินไม่ชอบกินหนวดเลย
ชอบชอบชอบ
ชอบไหม แน่นะ แยกน้ำจิ้มให้พี่ได้ไหมคะจ้ะ
รวมกันเลยครับ
จ้ะแต่แยกน้ำจิ้มเฉยๆจ้ะ ตายายชอบกินอะไรแต่ตายาย อันนี้ยำอะไรคะ
ขาไก่จ้า
อันนี้ล่ะ
ปลาหมึกจ้าตอนปลาหมึกไม่มี
อ๋อไม่มีอันนั้นเนาะไม่มี ถุงเท่าไหร่คะ
สามห้าจ้า
ไม่มีอันนั้นเนาะไม่มีอะไรนะ
สามถุงร้อยจ้า
ชาวสะเดยวะชาวสะเดยวะ
อะไรเอ่ย
ชาวสะเดยวะจำไม่ได้ เฮาเฮาอ่ะกะทิรูดซิบให้ยายลูก รูดซิบเลย
ได้ของวงของไหว้ยัง
<laughs> พี่สาวเขาซื้อแล้วจ้ะ
อ๋อ เออขายของยังได้เตรียมเหมือนกันแล้วเนี่ย
จ้ะขอบคุณค่ะกะทิซื้อซื้อลูกขอบคุณค่ะ
ถือ
เท่าไหร่จ๊ะ
เก้าสิบ
ไม่ครบ กะทินับตังค์ให้ยายสิ
แต่มือหนูไม่
อ่าถือ ครับผม
ขอบคุณค่ะไป ไอ้กะทิถืออะไรใหญ่ๆวะ
ไป
แม่แม่แม่
เหลือแต่ของกิน
มามาเดี๋ยวไปยืนตรงนั้น
มันบ้านมันบ้าน
ไปไปไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวยายถ่ายรูปนิดนึงลง
ติ้งตาติ้งตะบนติ้งปะน้องบางตะพริกเจ้า
ก็ยังอยากกินไอ้นี่เลยไอ้ ยังอยากกินไอ้ลวกอันลวกอันไหนนะ
เออพอละบางติ้งแต่น้ำพริก แล้วแม่มากับใครล่ะ
ฮะ
แล้วแม่มากับใครอ้าวจะรู้ไหมเห็นหน้าแม่เอง
กะทิ กะทิ